ทำไมถึงมาทำงานสาย
ลุงข้างบ้านทำเงินหายห้าร้อยครับ
ช่วยลุงเขาหา
ผมเหยียบไว้
มากับไผ่
ผู้เดียวละ
นั่งรถยังมาก
รถเก๋งหมดแล้วเนาะ
นาซ้ำเจ้าในขี่รถเก๋ง
หาเจ้ากระสังวานเนาะคนเฮานี่บ่เบิ่งแตหนาเด้
ไม่หยัง
จิตใจ ข่อยขี่รถเก๋งมันสิเป็นอีหยังข่อยสิย่างมาข่อยบ่ย่างเลย
ฟังนะ ถ้าคนอื่นเขาลดความอ้วนได้
ก็ให้เขาลดไป
ไปสัตว์
แหลมทองเอ้ย
เออ
เอาคือเสียงไงแท้
เขาว่าผู้ยิ่งเสียงไงอันใดอันใดก็ไงน้ำขอเลแต่มันไง
ที่
เออขอญาตเจ้าบ่เสีย
แหลมทองเอ้ย
เออ
เมื่อคืนเนี้ย
ทำไมฮะ
พี่เพิ่งไปนอนกับตำรวจมา
เฮ้ยเฮ้ย หมายถึงไปนอนกับคนในเครื่องแบบเลยเหรอ
ทำไมต้องตื่นเต้นด้วย พี่นอนอยู่ในคุก ตำรวจนั่งเฝ้าอยู่ข้างนอก
แย่
ฮะ
แต่เขามีลูกติดเด้
มีลูกติดปะวาว่าแต่ยังมีเมียติดมานำกับพ่อ
อุตส่าห์แอบรักอุตส่าห์แอบเล็งละแม่ดังกระเต เอาเมียมาด้วย
ก้าวแรกคือก้าวที่ผิดพลาด ส่วนก้าวสองสิบแปด
น้องหน้าตาสวยมากเลยครับพี่อยากจะรู้ว่า น้องกินข้าวกับอะไรครับถึงได้สวยขนาดนี้ครับพี่น้องครับ
กินข้าวกับผัวค่ะ
ถามซื้อนะครับเจ้าหน้าที่เพิ่นสิลงถืออันซื้อว่าหยังครับผู้มากก่อนเนี่ยครับ
หนูตี
ก็ซื้อคุณนั่นแหละผมบอกกับคุณแม่ครับคุณซื้อหยังครับ
หนูตี
คุณนี่แม่ซื้อหยังครับคุณคุณเนี่ย
หนูตี
เออกระเทอนี่ล่ะซื้อหยัง
โอ้ยพญาหาตาทำเอ้ยก็จะมาซื้อคอยได้ซื้อหนูตี นั่งหนูตีเนี่ย
กูซื้อหนูตี
เออ
นามสกุลนะครับ
ถามไผ่
เอา บุ๋ย แม่นบ่ฟังกันเบ้าที่นามสกุลเจ้านี่แหม
ถามไผ่
โอ้ยอีกระเทยบรรณาสีนวลเอ้ยเขาก็ถามเจ้านั่นละเดี๋ยวนี้เขาถามประวัติเจ้าเจ้านามสกุลมาจังได
โอ้ย อีหมูธนู ก็จังว่าซื้อกูนี่ซื้อหนูตีนามสกุลถามไผ่ หนู
น้องมีแควนนะไหมน้อง
ไม่มี
ไอ้ยาลังกา หายอดได้แล้ว
ที่บอกแล้วค่ะ
ไอ้ยา
แต่เมื่อคืนน้องฝันว่าโดนงูรัดอ่ะ
ห้ามันได้พวกได้กาด ปั้นตัวกูรัดได้พวกได้กาดกูยิ่งไม่ร้อยแต่อูรัดได้พวกนี่ ตึ้งน้องจำได้ไหมน้องว่าอูตีรัดน้องเนี่ยว่านั่นแกเลยไหมวนแกเลยไหม
แก่แล้วค่ะ
ห้ามันมันตรงประเด็น คือตึ้งตึ้งน้องจำได้ไหมว่า อูอูตีรัดน้องมัน อูตัวนั้นตีว่ารัดน้องเนี่ยควันมัน ตัวดำดำไหมน้อง อูตัวตีรัดน้องเนี่ยควันตัวดำไหม
ดำปีเลยค่ะ
อ่ามันอูกูดิอูกูดิ ตึงน้องจำได้ไหมในควันอูตัวตีรัดน้องนั่นเออเออผมยิกไหมกับอูตัวนั้นผมยิกไหมตีรัดน้องผมยิกไหมอู ใช่อะแกอูปอมมือผมยิก ตำรวจโรงทีมรวยก็โยนเปลือลูกหอล่ะ เกินเหตุไปเหมือนกัน
แพ้ผู้ชายใส่แว่นคือเห็นไม่ได้เลย
ทำไมฮะ
ชอบผู้ชายใส่แว่น
ทำไมฮะ
คือมันตื่นเต้นดีค่ะ
ทำไมฮะ
เพราะว่าเราจะได้ลุ้นว่าเขาสั้นหรือเขายาวไงคะ